สนับสนุนโดยโตโยต้าถนนสีขาวถนนแห่งน้ำใจถนนแห่งความปลอดภัย
พบกับคิดเปลี่ยนโลกในช่วงที่สองนะคะกับภารกิจของพี่พีเคค่ะในการใช้จักรยานไปทำงานแทนรถยนต์หนึ่งวันเต็มๆและงานของเขานะคะไม่ใช่ที่เดียวหลายที่ซะด้วย
อืม
เสร็จไปแล้วภารกิจหนึ่งแต่ก็หินมากถ้าจะเห็นน้ำตาลูกผู้ชาย
ท้าไว้เลยนะไม่สำเร็จ
ไม่ดูหมิ่นพี่ขนาดเนี้ย
หรือว่าเห็นหน้าโทรมๆก็เลย
จุ๋ยเชื่ออย่างนั้น
เหรอ
เพราะหน้าดูแบบท้อแท้
อะไรแค่น้องจุ๋ยดูน้ำหน้าพี่พีเคนะ
เฮ้ย
รู้เลยเหรอว่า
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่มัน
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เหนื่อยมันร้อนบ้านอากาศมันอบอ้าวมันเหนอะหนะใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันแบบโอ้ถ้าขึ้นรถปั๊บมีแอร์เป่าก็สบายใช่ไหมแต่นี่คือมันต้องนั่งขี่ต้องแบกจักรยาน
ค่ะ
อาหารก็ไม่ได้กินไปถึงกินน้ำแค่แค่แก้วเดียวเราชอบกาแฟก็กินกาแฟก็ไม่ได้เพราะเวลาเวลาขี่จักรยานมันน้อยอยู่แล้วหมายถึงว่า
อืม
เวลาที่ไปเจอลูกค้าน้อยอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งขี่จักรยานมาสายปั๊บเนี่ยก็ต้องรีบรีบทำเวลาเข้าไปอีก
โอ้โหเหนื่อยหนักขนาดนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่าว่าภารกิจนี้จะเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีพี่ ครับ มาตรง ซี บี ซี มันจะมีทางทางให้ขับ โอ้ ซี บี ซี
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว พี่บอย ขอโทษทีพี่
ครับโอ้โหโทรมขนาดนี้เนาะ
โอ้โหพี่ขอบคุณที่ชมแต่แรกเลยครับพี่ โอ้ยรอนานนะพี่
สักพักสักพัก
โอ้ย ผมไม่เคยคิดเลยว่าในกรุงเทพเราเนี่ย อากาศมันจะร้อนขนาดนี้
พักพักหายใจหน่อย
พี่ ผมไม่ไหวแล้วผมไม่สั่งมาครับ
ไม่ไหว
นี่ไอ้ซัดเป้ทั้งหมดเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาอย่างละแก้วเลย แล้วก็เก็บตังค์ให้ปุ้ย
หมดร้านเลยปะ
เปล่าครับพี่เมนูหน้าที่สองทั้งหน้าแค่นั้นเองครับพี่วันนี้คุยงานอะไรครับพี่
ได้
เห็นไหมบอกแล้วยนเห็นไหมดูผมดิ
ขี้เหร่ดูตายแล้ว โอ๊ยเหมือนดูหัวเหมือนลูกวัวเพิ่งคลอด
วันศุกร์วันศุกร์เต็มวันใช่ไหมแล้วก็วันเสาร์อีกทีหนึ่ง
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยปุ้ย
ฮะ
ขอโทษพี่
อ้าว
อ่าผมต้องพิธีกร อี ที ซี พี่เอางี้
เฮ้ยอะไรวะคุยแป๊บหนึ่งเนี่ยนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่พี่ไม่เสร็จหาผม
ฮะ อ่ะ
ก็ถ้าผมไม่ต้องใช้จักรยานเนี่ยมันคงจะมาเร็วกว่านี้
เออว่าจะถาม
เดี๋ยวพี่ช่วยโลกช่วยโลกพี่
เอางั้นเหรอ
อ่ะแล้วเดี๋ยวผมทำพิธีกรก่อนแล้วเดี๋ยววันเนี่ยผมเซตให้พี่แล้วกันนะครับพี่
อ่าอย่างนั้นอย่าลืมนะสิบห้าสิบหกพี่ล็อกเลยนะ
ได้ครับพี่ครับพี่ครับพี่ขอบคุณมากครับขอโทษที่รอพี่
อ่ะโอเค อ่ะสวัสดี
นั่งกับเขาโทษนะพี่ ก้นยังไม่หายหายร้อนเลยไปอีกแล้ว
ใช่ อี ที ซี ก็จะเปิดอัลบั้มใหม่อ่ะแล้วผมเป็นพิธีกรด้วยตื่นเต้นอ่ะพวกนี้เพื่อนทั้งนั้นเลยอ่ะไปละ งานสุดท้าย ก็มันเป็นรัก
โอ้โห พลังเหลือเฟือจริงๆหนุ่มคนนี้ยังร้องเพลงได้อยู่เลยนะเนี่ย
โอ้โห พี่พีเคบอกได้คำเดียวว่าโทรมมากหน้าเยิน
โอ้ ซ้ำ
แบบว่าโอ้ไม่ไหวอ่ะหนูว่าเหม็นเปรี้ยว
โอ้โหซ้ำหนักเลย
เหม็นเปรี้ยวมีขี้เกลือขึ้นด้วย
โอ้โหซ้ำอีกตายแล้ว
ตอนแรกเหนื่อยตอนแรกเหนื่อยนะแต่
เออ
ไม่รู้สึกแย่ขนาดนี้
เออ
พี่ใจเย็นเขาล้อเล่นนะเขาล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่นแต่ว่าคำนวณจริงๆแล้วนะจิ๋วว่าระยะทางจากบ้านพี่พีเคมาที่ทาวน์อินทาวน์มาที่ ซี ที ซี นะคะจิ๋วว่ามันลดการใช้น้ำมันได้ทีเดียวนะ
อืม ใช่แต่ถามว่า
อืม
save ตังค์ไหม save save มากแต่เหนื่อยไหมเหนื่อยมากเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจะเอาแรงที่ไหนที่เหลือเนี่ยต้องไปไปตักตวงแล้วขึ้นเวทีงานต่อไปอีก
อืม
เมื่อกี้นี้เราเห็นละพี่พีเคปั่นจักรยานนะครับก็เห็นว่านั่นแหละถือว่าเป็นหนึ่งวิธีการในการช่วยประหยัดน้ำมันแต่เรายังมีเทคโนโลยีอื่นๆนะฮะในการประหยัดน้ำมันอีกด้วยเชิญชมเลยนะครับ
ค่ะ
ชีวิตในแต่ละวันของผมนะส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องอยู่บนท้องถนนแบบนี้แหละครับจนรถยนต์เนี่ยนะฮะแทบจะเป็นบ้านหลังที่สองของผมไปแล้วนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยก็คงจะเหมือนกับผมเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราลองไปถามเขาดูหน่อยดีกว่านะครับว่ารถยนต์ในฝันของพวกเขาเนี่ยเป็นแบบไหนกันบ้างครับ
รถในฝันของผมมาแล้วครับโอ้ถ้ารถติดแบบนี้นะมีปุ่มสักปุ่มมากดปุ๊บบินได้เลยเนี่ยแบบเนี้ยผมชอบ
เอ่อแบบนี้ผมรู้สึกว่าแอบเพ้อเจ้อเป็นนิดหนึ่งนะครับ
ก็แบบยังไงก็ได้ครับแบบประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันเอาแบบรักโลกอะมีไหม
ทุกคนเนี่ยมีรถในฝันได้ตามแบบฉบับของตัวเองนะครับแต่จะเป็นจริงได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอลุ้นกันในอนาคตแล้วกันนะครับแต่สำหรับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปพบกับนวัตกรรมยานยนต์นะฮะที่หลายต่อหลายคนเนี่ยใฝ่ฝันถึงครับนั่นก็คือไฮบริดนั่นเองนะครับ วิธีการทำงานของเจ้าระบบไฮบริดเนี่ยเป็นยังไงรบกวนอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
ตัวระบบไฮบริดนี้ก็คือระบบที่มันใช้สองระบบในการขับเคลื่อน ก็คือมีเครื่องยนต์เป็นต้นกำลังหลักในการขับเคลื่อนอยู่
ครับผม ครับผม
แล้วก็ใส่ระบบไฟฟ้าเข้าไปช่วยในการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์
เมื่ออยู่ในช่วงเวลาของการขับขี่จริงอยู่บนท้องถนนเนี่ยเจ้าระบบไฮบริดเนี่ยนะฮะหรือว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในส่วนของการขับขี่ตอนไหนบ้างครับ
อือฮึ อือฮึ เริ่มตั้งแต่เราสตาร์ทรถขึ้นมาเลยนะฮะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าเกียร์ไปยังตำแหน่งเกียร์ D ปุ๊บเนี่ยนะฮะ แบตเตอรี่มันก็จะจ่ายพลังงานไฟฟ้าไปที่มอเตอร์ไฟฟ้า
อืม
แล้วในช่วงออกตัวครั้งแรกเนี่ย มันจะใช้พลังงานจากมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวก่อน
ครับผม
ซึ่งจะไม่ได้ใช้กำลังจากเครื่องยนต์เลย ถ้าสมมุติว่ามีความเร็วเกินค่ากำหนด หรือว่าคนขับเหยียบคันเร่งมากขึ้น หรือว่าแบตเตอรี่มันมีพลังงานไฟฟ้าน้อยลงเนี่ย
ครับผม
ระบบมันก็จะสั่งให้เครื่องยนต์มันติดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ตัวระบบไฟฟ้าก็จะเข้าไปช่วยเครื่องยนต์ทำงานตลอดเวลา
อืมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพยายามนะครับในการพัฒนานวัตกรรมยานยนต์นะครับเพื่อให้ได้ยานยนต์ที่ช่วยประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ลดปริมาณการใช้น้ำมันอีกด้วยนะครับผลพลอยได้ที่เราจะได้นะฮะก็คือการลดปริมาณนะฮะของมลพิษที่เราจะปล่อยเข้าสู่ชั้นบรรยากาศนั่นเองนะครับก็ถือว่าไฮบริดเนี่ยนะฮะเป็นระบบขับเคลื่อนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆเลยนะครับ อนาคตสังคมไทยความภูมิใจของเรา